ครูจุ๋มเป็นเหตุทัวร์ลงสารศาสตร์ แนะนำอย่าส่งลูกมาเรียน เปิดคอมเมนต์ผู้ปกครอง พฤติกรรมครูทำร้ายนักเรียนมีมานานแล้ว เน้นคัดลายมือสวยมากกว่าวิชาการ และบางคนจบแค่ม หก แต่มาสอนหนังสือเด็ก เป็นประเด็นที่ร้อนแรง และถูกวิจารณ์สนั่นโซเชียลในขณะนี้ กรณีครูโรงเรียนดังทำร้ายทารุณเด็กนักเรียนอย่างรุนแรง โดยทางฝั่งผู้ปกครอง ต่างพากันทยอยออกมาแฉเรื่องราว ทำให้สังคมได้ทราบว่ามีเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้ว ล่าสุดในโลกโซเชียลได้มีการเผยแพร่ข้อความคอมเมนต์จากบุคคลหนึ่ง อ้างว่าเป็นผู้ปกครองของเด็กนักเรียนรายหนึ่ง ซึ่งอยู่ในชั้นเรียนเดียวกันกับเด็กนักเรียนที่กำลังตกเป็นประเด็นอยู่ในขณะนี้ โดยเธอได้เผยว่าเหตุผลที่ครูรายอื่นๆในโรงเรียนไม่กล้าเข้าไปห้ามปรามครูคนที่ทำร้ายเด็ก นอกจากนี้หลายข้อความยังระบุด้วยว่าไม่แนะนำให้ส่งลูกหลานไปเรียน เพราะเหตุการณ์ทำร้ายเด็กเช่นนี้มีมานานแล้ว และที่สำคัญครูบางท่านก็จบเพียงม หก เท่านั้น เรามาดูข้อความในคอมเมนต์กันบ้างค่ะ ว่าที่มีผู้ปกครองส่งคอมเมนต์เข้ามามีอะไรบ้าง เราเป็นแม่เด็กคนหนึ่งในห้องของนักเรียนที่เป็นข่าว ครูเสื้อเหลืองไม่ยอมรับไม่ห้ามปราม ส่วนครูผู้ช่วยและคนอ้วนๆหน่อย เขาเพิ่งย้ายมาประจำชั้นได้สองอาทิตย์ เคยห้ามไปแล้ว โดนครูที่ทำร้ายเด็ก พาเพื่อนมาบูลลี่ที่ไปตักเตือนเขา วงเล็บเท่าที่สอบถามครูในห้องมานะคะ ส่วนครูที่เป็นผู้ช่วยเพิ่งจบใหม่มาจากต่างประเทศ เพิ่งมาสอนที่แรก เลยไม่กล้าหืออือ แต่มานั่งร้องไห้ ซึมทั้งวัน เด็กๆบอกครูผู้ช่วยนิสัยดีนะคะ ผมเคยเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนนี้เมื่อหลายปีก่อน มีการสอนจากครูรุ่นพี่ เรื่องวิธีการหยิกเด็กโดยไม่ให้เป็นรอย ผมลาออกเลย เคยเรียนในเครือนี้ค่ะ เป็นเรื่องจริง โดนมาทั้งตี หยิก จิกหัว ทุบหลัง จากประสบการณ์ที่เคยอยู่มา สิบสอง ปี สาขาอื่น ครูในเครือสารศาสตร์ บางคนก็ไม่ได้จบครูมานะ ตอนนี้ไม่รู้เป็นยังไงแล้ว ตอนนั้นครูก็ไม่ได้สอนในสาขาที่ตัวเองจบมาเท่าไหร่ บางคนสอนวิทย์พื้นฐาน อยู่ดีๆอีกวันหนึ่ง โดนเด้งมาสอนการงานเฉยเลย บางคนบอกว่าจบช่าง ก็ได้มาสอนภาษาไทย งงป่ะ ไล่ครูออกเก่งมากปีนี้ ออกกันจะทั้งโรงเรียนอยู่แล้ว ครูดีๆก็เริ่มทยอยออก มันใช่เหรอคะ ไปกดดันจนเขาออกอะ ลูกเราเรียนห้องนี้เลยค่ะ ตอนแรกน้องไม่ยอมพูด พอเราบอกเพื่อนๆ หนูโดนทำร้ายนะ น้องบอกใครโดนตีคือเด็กดื้อ วงเล็บ เหมือนครูปลูกฝังมาแบบนี้ค่ะ พอเราบอกแต่เพื่อนๆหนูนั่งเฉยๆนะคะ ทำไมถึงโดนตีล่ะ ลูกเลยบอก แม่รู้ได้ไง เราบอกเรามีคลิป ลูกเลยขอดู แล้วเริ่มคุยกับเรา ลูกชายเพิ่งโดนครูที่โรงเรียนนี้ตีด้วยไม้กวาด พร้อมเพื่อนๆทั้งหมด สามสิบแปด คนค่ะ แต่เรื่องไม่ดัง เพราะไปแจ้งความกันน้อย เราเป็นหนึ่งในเจ็ดคนที่ไปแจ้งความ ขึ้นศาลครั้งแรกวันที่หนึ่งนี้ ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ในระยะเวลาสองอาทิตย์ เพิ่มเติมจากไลฟ์แม่เด็ก เด็กโดนขังในห้องน้ำเป็นชั่วโมง เด็กห้องอื่นๆโดนไม้กวาดฟาด สามสิบแปด คน จนมือเป็นแผล เด็กว่ายน้ำแล้วอ้วกแตก ครูบังคับให้กินอ้วกตัวเอง ทุกเรื่องแจ้งไปยังฝ่ายผู้บริหาร แต่ไม่มีใครสนใจ พยายามให้เรื่องเงียบ นี่โรงฆ่าสัตว์ชัดๆ ไม่ใช่โรงเรียน จากใจคนจบสารศาสตร์ กว่าสิบปีมาแล้วมั้ง ถ้ามึงไม่สวย ครูทุกคนจะมองข้ามมึงไปทุกๆกิจกรรม เขียนงานช้า เขียนไม่สวย โดนทุบหลัง จะเลือกเรียนพิเศษ วิชาศิลปะก็ได้ ต่อเมื่อเรียนวิชาการดี ไม่งั้น ครูจะจิกหัวกลับไปเรียนวิชาการตอนเย็นแทน สาขาไหนก็เหมือนกันค่ะ นี่เรียนสาขาอื่นมา ตอนอนุบาลสอง ไม่สบาย อ้วกแตก teacher ดักอ้วกจากพื้นมาให้กูแดกต่อ แล้วกูก็โดนทุบหลังอีก ไม่รู้กี่ครั้ง ค่าเทอมแพง ไม่ได้การันตีว่าจะได้ครูดีๆจากโรงเรียนนี้นะคะ ไม่แนะนำให้ส่งลูกไปเรียนในเครือนี้ค่ะ เครือนี้ไม่ได้คัดเลือกครูที่ดีขนาดนั้น บางทีจบม หก ก็เอามาเป็นครู วุฒิภาวะเลยไม่มี ตัวเองเจออะไรมา ก็จะเอาไปลงกับเด็กแบบนั้น หรือบางทีครูจบสายนี้มา แต่ใช้ให้เขาไปสอนวิชาอื่นด้วย วงเล็บ จะเอาความชำนาญมาจากไหนสอนเด็ก จากใจคนจบสารศาสตร์นะ ฉันว่าโรงเรียนสารศาสตร์ไม่ใช่สถาบันการศึกษาที่เน้นคุณภาพอะไรเท่าไหร่หรอก มันคือธุรกิจโรงเรียนแก มีเยอะเป็นดอกเห็ด ค่าเทอมก็แพง ในเครือบางโรงเรียน วงเล็บ สามัญ ค่าเทอมเป็นหมื่นๆ ยังเรียนห้องพัดลมร้อนๆอยู่เลย สารศาสตร์หรอ อย่าให้กูพูดเลย เพื่อนกูทำเลขไม่ได้ ครูเดินมาทุบหลังปักบัก แทนที่จะสอนเด็ก เดินมาทุบ บางทีก็ตบหัว ไม่ใช่แค่สาขานี้หรอก สาขาอื่นก็เป็น แล้วยิ่งมีเรื่องกับครูแล้วยังอยู่ต่อนะ โดนนินทายันวันที่ก้าวขาออกจากโรงเรียนเลยอะ ครูขี้นินทาเด็ก อย่าส่งลูกไปเรียนเลยค่ะ จริงๆ เราเป็นเด็กเก่า สารศาสตร์มาก่อน คือมันแย่มาก สังคมที่นั่นคือ toxic มากๆค่ะ เด็กคนไหนกล้าแสดงออกก็โดนนินทา ทำอะไรไม่ถูกใจก็โดนว่า เราเรียนเครือนี้มาตั้งแต่อนุบาลหนึ่งถึงมสาม ไม่รู้ว่าทนไปได้ยังไง แต่พอได้ออกมาแล้ว เหมือนพ้นจากคุกจริงๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก เดลินิวส์ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช มา ณ ที่นี้ค่ะ